อาดา วันนี้เราอยู่กันที่
อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา
ทุกคนรู้กันไหมว่าอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองทางภูมิปัญญาชาวบ้านมากๆ แล้ววันนี้เนี่ยเคนจะรับบทเป็นไกด์พาเพื่อนๆไปดูวิถีคนในชุมชนกับต้นโหนดกัน พร้อมกันไหม
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
Let's go!
วันนี้นะครับพวกเราเดินทางกันมาที่ศูนย์การเรียนรู้โหนดนาเล ที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาครับ เราจะมาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชนกับต้นตาลโตนดกันครับ
ต้นโหนดเนี่ยสำคัญกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนเนี่ยก็คือเหมือนปลาลุ่มเนี่ย ปลาลุ่มว่าอยู่ในพุงเนี่ยก็เราสัมผัสได้ถึงต้นโหนดแล้วก็ มันอยู่คู่กับคนคาบสมุทรสทิงพระเนี่ยก็คือมันมีความผูกพันไม่ว่าจะว่าเอามาประกอบอาหารเอามาเลี้ยงสัตว์ หรือเอามาทำบ้านเรือน มันจะอยู่ในวิถีชีวิตของเราอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งก็คือต้นโหนดเนี่ยมันจะมีประโยชน์ตั้งแต่รากถึงใบที่พวกเราใช้ต้นโหนด
ต่อมานะครับ เราจะตามคุณลุงไปขึ้นตาล ซึ่งอุปกรณ์การขึ้นตาลนั้น จะมีกระบอกน้ำตาล เชือก ไม้หาบ และมีดประจำตัวคุณลุงครับ คุณลุงจะหย่อนลูกตาลโดยใช้เชือกที่เตรียมไว้ จะได้ลูกตาลจำนวนมากครับ ต่อมาคุณลุงจะทำการสาธิตการนวดตาล และที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ คือนิ้วตาลหรือที่ชาวบ้านเรียกว่างวงตาลนั่นเองครับ ซึ่งงวงตาลที่เราเห็นนั้นคืองวงตัวผู้ คุณลุงบอกว่างวงตัวผู้เนี่ยจะมีนิ้วเยอะมากกว่าตัวเมีย พวกเรารู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ เพราะเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นงวงตาลแบบใกล้ชิดขนาดนี้ หลังจากนั้นคุณลุงจะนำน้ำตาลที่ได้ไปต้มในกระทะใบใหญ่ โดยใช้เตาถ่าน และที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ คือการล้างกระบอกน้ำตาล และคุณลุงก็ให้เราได้ทดลองทำกันด้วยครับ ส่วนลูกตาลจะนำมาปอกและนำเนื้อลูกตาลไปขายครับ ซึ่งเนื้อลูกตาลนั้นมีรสชาติหวาน หอม อร่อย และละมุนมากๆครับ น้ำตาลที่เคี่ยวจนได้ที่นะครับ จะมีสีออกน้ำตาล กลิ่นหอมคละคลุ้งมาจากไกลๆ เมื่อน้ำตาลได้ที่แล้ว จะมาหยอดใส่ในแว่นใส่น้ำตาล โดยพิมพ์แว่นน้ำตาลนั้นทำมาจากใบตาลครับ และมีผลิตภัณฑ์ที่ได้นะครับ จะมีน้ำตาลโตนดผง และน้ำตาลแว่นครับ เนื้อลูกตาลสุกนะครับ สามารถนำมาเป็นส่วนผสมของสบู่ได้ครับ เนื่องจากเนื้อลูกตาลสุกนั้นมีวิตามิน B1 B2 B3 B6 และยังมีวิตามิน C อีกด้วยครับ โดยจะนำส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ลงไปละลายในหม้อ หลังจากนั้นนำมากรองใส่พิมพ์สบู่ รอให้เซ็ตตัวหลังจากนั้นนำไปบรรจุซองให้สวยงามครับ และนอกจากที่ทำน้ำตาลแว่นกับสบู่ได้แล้วนะครับ เรายังมีอีกผลิตภัณฑ์อื่นอีกด้วยครับ เช่น เซรั่มบำรุงหน้า เนื้อเซรั่มเนี่ยจะมีความละเอียดและมีกลิ่นหอมมากๆ ยังมีสบู่เหลวตาลโตนดที่สามารถนำไปเป็นของฝากในโอกาสต่างๆ ได้ครับ ส่วนใบตาลโตนดนะครับ เราจะนำมาสานกระเป๋า ชะลอม หรือหมวกก็ได้ครับ จะเห็นได้ว่าต้นตาลโตนดเนี่ยมีประโยชน์มากๆ ทุกส่วนสามารถนำมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนได้ และนี่แหละครับ วิถีคนวิถีโหนดของคนในชุมชนสทิงพระ ที่มีความผูกพันและเกี่ยวข้องกับต้นตาลมาอย่างยาวนาน